น้องสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่5ครับ
5 มีนา
ที่5ครับมีนาครับ
วันพุธที่5อยู่ที่
มีนาผมมีให้ครับมีแต่นะ
มีนามีไบุกแล้ว
มีแต่นะ
วันพุธแล้วมื้อไหนเนาะ
ครับ
ได้ยังมามื้อไหนเอา
โอ้เด็กหัวครับสองตัวครับตัวนึงขายแล้ว
ตัวนึงขายแล้ว
ขันต้นแม่นะครับเนี่ย
2,000ได้บ่ 2,000ได้บ่
บอกครับบอกเพื่อนให้6,500อยู่ครับ
โอ้ยว่าคนไหนนะ
ครับ
กันยากวะ
เพื่อนให้อยู่ครับ
ลูกตัวแล้ว
เอาลูกสองครับ
เอาลูกสองความสูงได้ครับ
นะ
150ขึ้นเนาะ
150ขึ้นอยู่ครับ
เอามองว่าให้กันน้อง
ผมห้องไว้30,000แล้วครับแต่เพื่อนให้บ่ทันฮอด
ต่อรองแน่นอนๆเอาเบอร์มาก่อน
ครับต่อรองเลยครับนิด ครับ 0935512631ครับ
หอยขนอง
ครับ
ครับต่อกับเรา
ครับ ตายหูครับ เจ้ากับมีโป่งแล้วลูกว่านี่เจ้ามาซ่าสวยเนาะ
เขาบ่เบิ่งอดีตเขาเบิ่งปัจจุบัน
ให้เขาหน่อย26,500ลูกมันน่ะ
สร้างแล้วเขาบ่เบิ่งดอก
ว่าจะเคียงนัวเนี่ย
หัวไผก็สร้างว่าแต่นี่หัวผู้ใด ความมัน18
พอพี่น้องก็เบิ่งงัวงามของเสียจากขามสแก่แสงนะครับมื้อนี้มีแต่สาวงามเต็มกระบะเลย3สาว เสียข้อมูลตัวนี้ครับอ่ะ
ตัวนี้ ไม่รู้ว่าลูกตัวไหนแล้วครับแต่ว่าผมแยกลูกมาเนี่ยราคาตั้งไว้ที่23,500อยู่เนี่ย
23,500
ครับ
สถานะท้องเขาได้ครับ
ฐานะท้องแยกลูกม้ามันเป็นลูกมีลูกผูว่ามีท้องดอกนี่ท้องเปล่า
ตอนนี้ท้องเปล่าอยู่
ครับตัวนี้หัวสาวน้อยครับนี่
อีหลาตัวกลางนี่สาวน้อยไว้
ครับตีไว้39นี่ตัวนี้
โอ้4,000 ท้ายก็ดี
39,000ครับผม
ตัวท้ายได้เสีย
ตัวท้ายท้องแล้วตีไว้43,500
ท้องผู้ใดครับ
อย่างนี้ใบนี่ครับเอาไป
มีเอกสาร เป็นงัวงามแล้วด้วยครับเนี่ย นายห้อยจากขามสแกแสง
ท้องได้ผสมหลอดเดียวนี่
อินทรีแดง
ครับ โอ้ท้องแล้วครับท้องได้เดือนกว่าแล้วล่ะผสมหลอดเดียว
ทีนี้
เดือนนึงอีกหนึ่งมือเดี๋ยวมันร่วงได้
ล้อรุ่นเนาะเสียเนาะ
ครับล้อรุ่น
หัวรุ่นทั้ง3เลยครับเนี่ย เพื่อพี่น้องยังได้ไปเลี้ยงที่ได้ขอเบอร์เสียมาเสีย
064-965-4401ครับผม
ราคาที่เปิดมาแต่ละตัวนี่
ครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
แล้วก็ไปส่งให้เราเสียเนาะ
ครับ
พี่น้องก็โทรหาเราด้วยครับเนี่ย
สนใจก็คุยกันได้ครับผม
ครับ เสียจาก
อยู่เขตใจผมเนี่ยส่งฟรี
ครับ น้ำของเราทุกตัว สีผ่านทุกตัวด้วยครับเนี่ย เสียไว้อีหลาที่สูงเท่าไหร่หลายใหญ่
145บวก
ตัวกลางเลยครับ
ตัวนี้ประมาณ140
แล้วก็เป็นสาวน้อยอยู่เนาะ
ครับสาวน้อย
อีหลาเนี่ยก็สูงนะครับนั่นนะ
145บวกเป็นไง
ครับอ่ะไปโทรหาเสียแล้วเสียมันมานะครับเด้อ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับผม
ตรวจท้องได้เลย เพราะว่ามันผสมหลอดเดียว ดีๆผม
พอดีพี่น้องไทยบ้านกำลังมาพิจารณาต่อกันเลยครับเนี่ยพอดียก3ครับ
รถ
เพื่อจะไปเลี้ยง
ขึ้นเลยเนี่ยเหยียบ หาทางมันขึ้นรถ บันไดก็มีแล้วก็ขึ้นบันไดเนาะ เอาขึ้นรถเอาลงรถแค่หลังพ่วงเลยเละ โอ้มันนี่มีแต่งามลงรถแล้วมีแต่งาม ถ้าคนซื้อไปเลี้ยงโอ้เห็นลงรถแล้วมากหลาย ขายซื้อเขา
น้อยสองตัวนี้เป็นไอ้หนุ่มน้อยนะครับเนี่ย ของห้อยสิทธิ์ห้อยนี้จากแก้งสนามนางเพื่อพี่น้องเอาไปขุนครับเนี่ย เราเปิดไว้รายละ 8,500 ถ้าพี่น้องยกคู่ก็ต่อได้นะครับนะ
จ้ายกคู่ก็ได้แยก
ห้อยนี้ขอเบอร์นะครับ
จ้า 0625566575
พี่น้องไปโทรหาเราได้ครับได้ตัวใด
จ้า
มื้อนี้ได้มาจากตัวครับห้อย
สองตัว
ของงัวเขาเองบ่ครับนะ
มาเจ้าของ
งัวอยู่คอกเองนะครับนะ
นั่นว่าจะ
พี่น้องก็ไปเลี้ยงแล้วหนึ่งตัวอันนี้ก็เป็นละอีกสาวตัวนี้อีกหนึ่งตัว ช่วงนี้งัวหนาแรงนะครับเนาะ ปีเท่าไหร่แล้วครับนะ ปี
ว่าตี
นิดๆเนาะ
จบตีหน่อยๆนี่แหละ
เขาสูงนี่ได้เยอะได้อีหลาเนี่ยครับนะ135ขึ้นเพิ่นอยู่ไม่เท่าว่าเท่าไหร่ครับ
12,500
ต่อได้
ต่อได้
จาก30-40 กิโลนะครับเนาะไปส่งให้ ผมขอเบอร์แล้วค่อยเท่ามา
084
084
729
729
7754
จากเทพสถิตเนาะ
70
มันมาเลยครับเด้อพี่น้องไปโทรมาถามแล้วเบิ้งครับ เสือเหลืองจากเงินสง่าเราได้สายหูมาหลายตัวแล้วมันในเสือเหลืองครับ เสือเหลือง ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
ลูกยอดอาเซียนครับ
ลูกยอดอาเซียน จากตัวแล้วเราพานลูกครับ
ตัวนึงครับ
ตอนนี้ท้องเขาได้เสือเหลือง
ขาต้อง
จากเดือนแล้วครับ
ผมโต
อ๋อผมตัว มั่นมันบอกครับผมตัวนะ
บากินด้วยเหนียว
โอ้บาซินกันคมตัวนะวะเตี้ยได้อีกเดือนแล้วเราเสือเหลืองคมมา
เอ๊ะเสียขานะครับ
ร้อยเท่าไหร่นั่นน่ะ160เท่าไหร่ฮอดบ่60บ่ครับ เสือเหลืองเปิดเท่าไหร่นางไงเนี่ยนางหูเลยครับ
27,000
27,000โอ้ต่อยังไรเนี่ยนะครับเด้อเนี่ย สิลืมตัวนี้มาบักผู้ตัวนี้นี่เราเห็นยังไงครับ
15,000
เท่าไหร่นะครับ
15,000
10,500 เอาไปเอาเป็นหู
เหนียว ครับ
โอ้เป็นสายหู
เดี๋ยวว่า ทางนี้หรอ
ครับเราเปิดเป็นราคาเนื้อได้เนี่ยครับนะแล้วที่นี่หนังนี่ได้เนี่ยหนังไทยกระบะเนี่ย
นี่หัวล้น 20,000
เอาถ้ามีท้องบอกครับ
เขาว่า3 เดือนแล้วล่ะ
โอ้3 เดือนแล้ววะเจ๊
3 เดือนแล้ว
เอาเดี๋ยวสิลืมถามตัวอีกก่อนนี่บักหลาน้อยตัวเท้านี่เดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียด
12,000ครับ 12,000
อันนี้ก็เปิดเป็นเนื้อ
ครับ
อ๋ออีหลาตัวนี้ว่าท้องวะเจ๊
3 เดือนครับ
โอ้หัวโล้นด้วยนี่ไหมครับ
ท่านประธานได้ตรวจ F1
เออนี่หนังเขาทางเราได้เลยนะ
F1
โอ้ ต้อง รอรุ่นเนาะอย่าลืมเนาะ เอาเบอร์มาก่อนนะครับมาเพื่อพี่น้องโทรหาครับ เพื่อพี่น้องได้หัวไง
081
081
093
093
9892
ให้ลืมเงินสง่าด้วยครับเด้อมันได้อย่าลืมเด้อ
ครับผมครับ ตัวนั้นห้อง6 เดือน
โตใหญ่อะจีครับ โอ้ ได้โตหัวใหญ่มาแล้วเสียลืมมันนะ ก็เจอห้อยก่อนอยู่ทางออกตลาดห้อยก่อนครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
แต่หลังพักผ่อน
แม่นนั่งเล่น
ไปอีกตัวแล้วก็ได้ขายเมื่อนะ
ขายไป7 ตัวแล้วครับ
ทำไมที่เป็นขุน ขุนโอ้ตอนนี้เหลืออยู่ทั้งรถ3 ตัว
ครับผม
3 ตัวอันนี้เด้ แดงๆนี่
นี่แม่ลูกครับ
ตัวใดแม่เขาตัวใดครับ
แม่เขาตกขาวครับ
แม่เขาตัวขาว
แมน
ลูกสาวด้วยครับเนี่ย แต่ตัวแล้วนั่นโอ้ลูกซ้ายเดียว
ลูกสายลูกสาย ลูกสาย
อ๋อลูกซ้ายแต่ตัวแล้วห้อยก่อนพาลูก
ลูก2 ตัวครับ
ที่นี่เขาที่ว่าเด็กครูนะ
ว่า23,500ครับ
2300มาเบิ่งแม่บี้ด้วยที่ไหนมา เบิ่งแม่ใหญ่ อายุเราเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุเราก็กินเป็นลูกสี่ตัวนี้นะ
ให้ว่าให้ลูกได้อยู่บ่เสียก่อน
ให้ได้ครับให้ได้
อ๋อตอนนี้ท้องเขาเด้
ตอนนี้ท้องว่างอยู่ครับ
ว่างอยู่เท่าไหร่ครับแม่ใหญ่น่ะ
อยากได้10,000ครับ
ทวน
ครับ 10,000 ส่วนต่อได้ครับ
ต่อได้เนี่ย ล้มส่งน้องให้ก่อนเนาะ
แมน
ขอเบอร์นะครับ
0998731295ครับ
เบอร์แต่ยังเสียงอะครับ
ยังอยู่ในโกดังครับ
เอาพี่น้องคณะผู้ใดเพิ่นมีหัวเสียงบ่กุ้มปีก็โทรหาเราได้ครับเด้อ
แมนครับ
ห้อยก่อนจากบ้านข่าว
อยากได้หัวได้เพียงได้เลยครับ
มื้อนี้ ครับผม ไปโทรหาเรา ขอบคุณหลายห้อยก่อน
ครับผม
มันๆครับ
ครับสวัสดีครับ
หัวจากทางบ่อใหญ่นะครับ
มันอยากเป็นหัวได้จับไหม
นี่น้อยนี่เท่าไหร่ครับ 4,000 เท่าไหร่ก็
4,500จ้ะ
4,500ตัวกลาง 6,000
ตัวกลาง6,800
68ตัวนั้น 7,000 เป็นผู้ทั้งเบิดติครับ
ตัวแม่ตัวเดียวจ้ะ
ตัวใดตัวเมียตัวใหญ่
ตัวน้อย
อ๋ออีหลานน้อย
ตัวแม่ตัวนี้สองตัวสองตัว
อ๋อเมียสองตัว ส่วนบักตัว6,800บักผู้น้อย เราไม่ได้บ่ใหญ่เลยครับ เพื่อพี่น้องได้ไปขุนมาผมที่ขอเบอร์ไว้ก่อนครับมาขอเบอร์นะครับ ครับ
084-4315721
พ่อห้อยอย่างครับ
พ่อโพ
พ่อโพบ่ใหญ่เนาะ
ครับ
ผู้หมวดเรากำลังต่อด้วยอยู่เลยครับนะเราจะไปเลี้ยงบ้านเรา เรามาเลี้ยงหัวเรากำลังต่ออยู่ต่อตัวใดล่ะครับเนี่ยตัวใหญ่หรือตัวน้อย
ไม่ได้ต่อดอกครับถามมันซื้อกำลังศึกษางัวอยู่ คันว่ามันคุ้นก็สิต่อเราคันบ่คุ้นก็สิบ่ได้ต่อ
ลาตัวนี้เป็นงัวของห้อย เหรียญครับจากทรัพย์ใหญ่ เราเปิดไว้ที่ 18,000 ห้อยจากทั้งโคราชเอาไปแล้วครับ ซื้อขายกันแล้วที่ 14,800 เป็นงัวเลี้ยงนะครับนี่ลาตัวนะ มื่อนี้ห้อย นานน้อยไม่ได้คุยกันเพราะว่าเราเปิดไปเบิดแล้วครับนะพี่น้องมาไปเบิดแล้วทั้ง3ตัว ตอนเปิดจะได้อีลานเนี่ยครับนะ
เปิดไว้17แล้วขาย16ครับ16 500
เอ้าก็เพราะได้หมานเยอะแล้วสวัสดีครับผมบักลานี้ได้ครับ
บางวันบางนี่เปิดไว้25 500ขาย24 500
โอ้มื่อนี้หมานนะแต่ละมื้อนะ
ครับมัน ขายได้
จะลองรถพ่วงไหมเรา
ครับ
ให้พี่น้องได้เบิ่งราคาแล้วนะครับ มื้อนี้ก็งัวประเภทเนื้อก็ยังไปได้ดีนะครับมื้อน่ะ บักลาแต่นี่พี่น้องไทยบ้านเพิ่นมาซื้อไปเลี้ยงได้ครับนะ
ก็เลย
ตอนเพิ่นเปิดเท่าไหร่ในห้อยในตลาดเลยครับ
จากแล้วบุรุษ
อันนี้เพิ่นซื้อขายกันเท่าไหร่ท่านนะ
อันนี้
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อ13
ที่13ตอนห้องเพิ่นที่ห้อง 15พอแล้วมั้งครับเนี่ย
13 13 300
อ๋อ13 300ประมาณจาก 7-8 เดือนนี่แหละบักลาน
ประมาณ
หน้าตาหล่อของเราอยู่
ลำดอก
เพียงแต่ว่าสีอยาก
สีบ่ได้
จะขาดสีถ้าเป็นสีแดงก็นี่ก็ดีบ่ได้อีกแล้วราคานี่ครับ
เนี่ย
อันนี้เพิ่นที่เอาไปดอมไว้ได้ไทยบ้านพี่น้องไทยบ้านมาซื้อไปเลี้ยง
เดี๋ยวไปดอก